อันนี้กูโยน
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเองนะครับสวัสดีครับได้กับผมเพื่อนแล้วก็อยู่กับเพื่อนผมนะฮะชื่อว่าพงเทพนะฮะ
โยน
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำ YouTube นะฮะ มึงอย่ามาถามแล้วกันนะเฮีย มึงอย่าคอมเมนต์ถามนะถ้าคอมถ้าผมเจอคอมเมนต์นี้กูไม่กูแบนนะเฮีย โอเคนะผมได้มาอยู่แต่ที่โซแล้ว กด save ไปฮะ save ไปแล้วก็โดดไปฮะโดดไปโดดไป ยาวๆผม easy parkour ครับ easy parkour
โอ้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 
ก็ได้ขึ้นครับ ชิดชิดผมรู้แล้วทำไมผมเก็ตออบบี้ โอเคเสียงมาหลุดมาขนาดนี้ว่าอู้ ผมรู้แล้วว่าใครตาย ชิดเน็ต ping มาก เน็ต ping มากทุกคน ทุกคนรู้เน็ตดิเน็ตแย่มากทุกคน เน็ตแย่โคตร ฮึบอืม why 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 จะตายป่าวะ why what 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 what
ด่านสามสิบสองแต่เมื่อไหร่เนี่ยไอ้เค
what the ship what the ship ตาย
ติดบั๊กอีกแล้ว
ตุยแก้ว ตุยเย่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะรอเพื่อนเช้า
โอเคเพื่อน โอเคนะครับ
อยู่กับซันเดย์แล้ว
What เป็นโกลันบาท โกลันบ้าเลยทุกคน โกลันโกลันบ้าเลยไอ้นี่คลิปจะได้ยินป่าวะช่างแม่ง ช่างแม่งคลิปได้ยินป่ะ เพราะว่าถ้าได้ยินไม่ได้กูไม่ตัดออกอยู่ดีอ่ะนี่มันจังไรจริงๆว้าวทุกคนอ่ะอันนี้แม่งยากว่ะแม่งเพิ่มมันลื่นอ่ะ ชิดชิดไปกินแหลกไปเกมแหลก ก็กูไม่รอด กูรอดได้ไงวะผีหลอกด้วย โอเคเน็ตแม่งปิง โอเคนะฮะต้องย้ายไปทำไปที่ห้องทำงานของผม
ตอนนี้เองถึงด่านด่านที่เท่าไหร่แล้วเพื่อน
ไม่รู้เพื่อนไม่นับ ด่านที่หกเพื่อน
ดู
โบ
ดูดูดูไอ้ตรงนั้นดิไอ้ตรงที่มันจะจะมีขีดสีนะสีแดงๆมันก็จะมี
อ้อย
ที่มันจะมีสีฟ้าด้วย
โอเคนะก็ย้ายมาที่ห้องทำงานผมนะเน็ตมันดีกว่า โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้พี่นูบเราก็ยืนขายของอยู่ ไม่เราจะซื้อไหม เครื่องบินอะไรวะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่มันเติมโอ้ย กดผิดทุกคนกดผิดชีวิตเปลี่ยน ใครเปิดน้ำวะสงสัยพี่ผมสั่งให้ เด็กฝึกงานหรือว่าโอเชียว ไปเปิดน้ำครับ จะไม่มีน้ำอาบ กูอัดตอน กูอัดตอนหกโมงกูลงตอนหนึ่งทุ่ม โอเคนะฮะผมมี TikTok ผมมี TikTok เลยนะ
ตายรัวๆเลยเพื่อนตายรัวๆเลย
อ๋อเพื่อนผมพงเทพตาลัวเลยนะครับ แม่งมึงมึงโชว์มึงมึงโชว์กาก ไอ้เพื่อน พงเทพมึงรู้อะไรไหม
เอื้อ
มึงโชว์กากมึง
เอื้อ
มึงโชว์กาก
เอื้อ
มึงโชว์กากกูกูด้วยเพื่อน
เอื้อเอื้อ เอื้อ
เพื่อน
เอื้อ
เพื่อน เพื่อน
เอื้อ
เพื่อน
ชิ้นส่วนหลุดรัวเลยอ่ะเออ
เป็นไงเพื่อนแม่งโชว์แม่งมึงหน้ามึงหน้าแตกมึงหน้าแตกกลางช่องกูเลยนะเพื่อน หน้าแตกกลางช่องกูเลยนะ
เอื้อ
ถ้าไอ้หลังไม้แบบถ้าถ้าหน้าแตกหลังไม้คือแบบ
เอื้อเอื้ออ้วนเลยเล่นรัน
ปกติอะ เชิด คลิปคลิป YouTube เด้งทีเดียวแม่งกูตกเลย โอเคนะเดี๋ยวผมว่ากูตัดตรงที่กู หรือว่าจะไม่ตัดด้วยช่างแม่งไม่ตัดด้วย
เราเห็นนายแล้วซันเดย์ตอนนี้นายกำลังกระโดดยานอยู่ฉันเห็นอยู่นะ
ถึงแล้วผมเที่ยวแมวมาด้วย ไม่รู้อะ โอเคปลดล็อกชิเมนด้วย
อันนั้นเดี๋ยวกระโดดอ้วตาย
โอเคนะฮะ โอเคนะฮะโอเคนะฮะ
อันเดี๋ยวไปหาแต่มันแต่มันอยู่ไกลมากเลยนะ
เดี๋ยวกระโดด
เอ็งอยู่ด่านที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ด้านที่สิบ โอเคนะฮะโดดไปฮะชิวๆไป
โอ
จะสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
เค
จะสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
น่ะอยู่น่ะ เห็นเขาเปล่าเห็นเขาเปล่า
อุ้ยสิบเอ็ดแล้ว สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดละ ไหนวะผมเห็นไหนผม
นั่นแหละอยู่ตรงข้ามกันเลยนั่นนั่นเดี๋ยวมายืนรอแล้วกัน
นั่นไงผมเห็นละ สวัสดีเพื่อน โอเค โอ้ผมเกลียดออบบี้อันนี้โคตร
นั่นนั่นเดี๋ยวมายืนรอตรงด้านนี้แล้วกัน
โอเค โอเคนะฮะ แล้วมันมีคนถามว่า
แล้วก็ตายรัว
เสียดายว่าไม่เสียดายว่าคลิปที่กูอัดเอาไว้ตอนสติก้าสามแม่งหาย
ตาย
อืมโอเคนะฮะ
ตายตายอย่างเดียวเลยตาย
โอเคนะฮะ shit ห้านาทีไม่น่าเชื่อนะฮะคลิปนี้กี่นาทีวะ ถ้าไม่ บอกเลยว่า บอกเลยไม่ตัดก็นานนะคลิปเนี้ยโอ้ผมว่าผมว่า โอ้ย shit คันตอนนี้วะเนี่ย โอเคนะผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวตัด ไอ้ตรงนี้ออกดีกว่า แล้วก็ นี่พยายามตัดให้สั้นแล้วนะ ใช่ปะพยายามตัดให้สั้นแล้วแต่แม่งหยุดตรงนี้วะทุกคนแม่งจบที่ด่านยี่สิบเอ็ดอะ แม่งเชี่ยมากโอ้ย งั้นก็จบสำหรับคลิปนี้ครับ Goodbye Good morning ปิวเดี๋ยวไอ้พงเทพมันสาสุดเลยนะ ก็ประมาณนั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ